โรงเรียนบ้านหนองไม้ไผ่ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศ ติดตาม การเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนบ้านหนองไม้ไผ่ ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหนองไม้ไผ่ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต สอง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดยนายอนุชิต ห่วงกระโทก ผู้บริหารสถานศึกษา
การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ นโยบายเรียนดีมีคุณธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ประเด็นที่ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสถานศึกษา ประเด็นที่ สอง ส่งเสริมการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย อย่างยืดหยุ่นในสังคมร่วมสมัย ประเด็นที่ สาม ปรับกระบวนการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยี ปรับหลักสูตรปฐมวัย และประถมศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งเสริม Active Learning และเสริมทักษะ Future Skill สร้างรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn ประเด็นที่ สี่ ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เน้นการทำจิตอาสา สร้างผู้นำผ่านกระบวนการ ลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมสภานักเรียนเพื่อวิถีประชาธิปไตย ประเด็นที่ ห้า พัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เน้นการเรียนรวมที่มีประสิทธิภาพ การจัดหาอุปกรณ์สื่อและความช่วยเหลือที่ยืดหยุ่นสำหรับเด็กเจ็บป่วยในโรงพยาบาล ประเด็นที่ หก ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนรายบุคคลสู่ความเป็นเลิศ พัฒนาตามความถนัด และพัฒนาทักษะแห่งอนาคต เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันสู่ความเป็นสากล ประเด็นที่ เจ็ด ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ พัฒนาซอฟต์พาวเวอร์สร้างองค์ความรู้ในการรับมือกับภัย สี่ กลุ่ม และดูแลความปลอดภัยผ่าน ศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยสพฐ ประเด็นที่ แปด เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคขับเคลื่อน โรงเรียนคุณภาพ บริหารโรงเรียนขนาดเล็ก สนับสนุน ดี แอล ที วี และการศึกษาที่ยืดหยุ่นเพื่อดึงเด็กนอกระบบกลับสู่การศึกษา จัดให้มีอาหารกลางวัน และดูแลเด็กกลุ่มเสี่ยงเป็นพิเศษ ประเด็นที่ เก้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้และทักษะที่ทันสมัย โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และเทคโนโลยี รวมถึงสมรรถนะด้าน Active Learning และจิตวิญญาณความเป็นครู ประเด็นที่ สิบ การวัดประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการรายบุคคล สร้างความเข้มแข็งระบบ แนะแนวโคชชิ่ง พัฒนาระบบวัดผลที่เน้นความก้าวหน้า เช่น สมุดพก และการเทียบโอนความรู้ ประเด็นที่ สิบเอ็ด พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ โดยยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใส ไอ ที เอ จัดหาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่ปลอดภัย และปรับปรุงการบริหารงบประมาณให้ถูกต้องรวดเร็ว โรงเรียนบ้านหนองไม้ไผ่ ภายใต้นโยบายเรียนดี มีคุณธรรม เพื่อสร้างอนาคตทางการศึกษาที่ดีที่สุดให้ลูกหลานของเราทุกคน